โอ๊ยไก่ยังบ่แดแดเด้อคุณพี่ฟงออกจากถ้วย วันนี้จะมาทำต้มไก่เด้ตอนแรกอยากซดน้ำร้อนๆบัดนี้คิดพ้อโอ้ยไก่ทอดยังเหลืออยู่ในตู้ต้องเอามาเฮ็ดละก็เลยเอามาทำลาบไก่ทอดหรือเขาเรียกว่ายำไก่แซ่บใช่ไหมเออเรียกอะไรก็เรียกนะคะ แต่ว่าแซ่บมากคุณพี่เฮ็ดออกมาโอ้ยคุยข้าวเหนียวพี่ฮันก็ทำเออมันฝรั่งทอดกับเอียงก็นะซอสเศษเหรอเขาเรียกว่าอะไรยาวๆเออนั่นแหละเดี๋ยวมีคนมาติอีกโอ้ยเรียกอะไรก็ไม่รู้เรื่องนี่คุณพี่แอปฟ้าเป็นแอปที่ toxic ที่สุดในโลกแล้วที่เล่นตั้งแต่เล่นโซเชียลมาเนี่ยเออมีแต่ รุ่นใดนะ รุ่นส่งสวัสดีวันจันทร์นะแม่คุณพี่มีแต่คนเอ้ยมีแต่รุ่นคุณพี่นะไม่พูดนะคะว่า เออ นั่นแหละคนที่แบบเออผ่านโลกมาเยอะ บางอีก เอ้ยไม่ใช่ บางคุณพี่ก็ยังไม่แก่หรอกแต่อยากเม้นอะไรก็เม้นแบบ toxic toxic ผีบ้าผีบอนะแม่คุณพี่เออคนเราแบบนี้ก็มีเนาะเปิดประสาทเปิดโลกใหม่นะคุณพี่ไปเล่นแอปฟ้าดูเออตอนแรกว่าจะต้มไก่จนว่าฟักตะไคร้กับหอมไว้เราแบบนี้เออ ไม่ทำดีกว่า เก็บไว้ทำวันหลังคุณพี่กินอาหาร leftover ให้มันหมดก่อนเต็มตู้เย็นอยู่พี่อันกินเผ็ดน้ำบ่ได้กันเลยเออเฮ็ดแนวง่ายๆให้อ้ายเรา